My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand among the crowd, noble bark I steer, steady course to heaven, human.
Foeman, human, foeman. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores.
อะไร
เขาก็ขับเขากำลังขับอยู่นะ
อ่าฮะ มายังอ่ะ เคเช้าแล้ว ไปได้ นี่เกนี่ด่านในพวกสวอมหรืออะไรเนี่ย เราไปไม่ได้เลยนะเนี่ย ถ้าแม่งไม่เช้า ด้วยเหตุผลที่ว่า มันมืดแล้วแม่งมืดตื้อๆบ้าใบยะหยา
ไม่เป็นไรเขาคอมเขามันดีมันแสงสว่างมากเก็บศพแล้ว
อยากเก็บศพมากเลยนะป๊อป
ประตู
แต่ธนูเราก็ใกล้จะพังแล้วนะ
นัวดูหนูหมดยัง
เออ ไหนเจอศพป๊อปแล้ว แต่เราไม่เจอกอบลินว่ะ เห็นละ
เออดีทำประตูไว้ก่อนไม่ต้องเก็บศพก็ได้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เจอกอบลินไม่ใช่ไม่ดี
เขาไม่ต้องเก็บศพเลยเดี๋ยวเขาไปเก็บเองก็ได้ไปอันนี้ไปสร้างประตูเลย
สร้างประตูยังไงวะเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแน่นอนเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่เข้าไปต้องเราต้องเข้าไปอย่างมีความฉลาด
ว้าว
ไม่เจอกอบลินไม่ได้แปลว่าจะไม่มีกอบลิน
นะไม่เติมของของแม่นอนยอดเลย น็อต
หืม อยู่กับเรา เรากลับมาที่เรือแล้วเนี่ย
เอามาสร้างดิ เอามาสร้างเลยน็อต
ขับกลับบ้านแป๊บ ขับไปสิครับรอเยอะเลย โอ้ เรือกำลังโดน masturbate โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรือมัน พัดมันสวนลมมันสวนทางน็อตทำไม่ได้หรอก
ใช่ เรากำลังไปอยู่เนี่ย กำลังออกทะเลใหญ่อยู่เนี่ย กำลังจะไปทางป๊อปเนี่ย
มาแล้วเขาเห็นน็อตละมารีบมา
เร็วใช้แรงลมเยือกสุดท้าย
สรุปน็อตยังไม่บอกเขาเลยว่ากอบลินไอ้ที่มาที่มาตีเขามันเกิดจากไหน
กอบลินมันเกิดจาก Hobgoblin ซึ่ง Hobgoblin มันใช้เวทมนต์ในการเสกมานั่นคือตามหลักใน ดี แอนด์ ดี นะ แต่ในเกมนี้เราไม่รู้อะในเกมนี้มันเป็นนิยายของ ชาวนอร์ดิกไง มันเลยจะแตกต่างกันหน่อย
ใช่ เหรอแล้วของดี
อืม
ดีดีคืออะไรไม่ใช่ตำนาน
เป็นแฟนตาซีเป็นแฟนตาซี
น็อต
ป๊อปอ๋อนั่นไงเราเห็นป๊อปละป๊อป
แต่ตำนานน็อตมันชาวตะวันตกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ มันก็
ไม่นะอันนี้เป็นของไวกิ้งนะนอร์ดิก
อ๋อเหรอเออ
อืม
อะไรละ
อย่า
ใส่ชุดก่อนเดี๋ยวตาย งั้นก็งั้นเขาไม่เชื่อถือไอ้บริเวณนี้แล้วกลัวมันจะมาเกิดอีกไอ้
โอเค สรุปใจนี่ไหมเนี่ย
สรุปอะไร
เดี๋ยวเอาเหล็กขึ้นเรือแป๊บแล้วจะยังสร้างอยู่ไหมเนี่ยตรงบริเวณนี้
เออเอาเหล็กขึ้นเรือเลย อ้าวก็น็อตบอกมันจะเกิดไม่ใช่เหรอไม่สร้างดิ <laughs> รออะไรล่ะ
โอเคงั้นกลับป๊อปถือ
น็อตเอา drop eye มา
อ้า
เฮียน็อตเอา drop eye มา thank you
อ๋อนี่ไปหมดเลยเอาไม้ไปหมดเลย แม่งกะจะสู้กับกระดูกยังไม่ได้สู้เลยไอตัวสลัม
ไป
แล่นเรือเอาเหล็กมาเอาเหล็กมาด้วย
น็อตน็อตไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังอยู่ตรงนู้นอยู่ในเคสด้านบนนั่นอ่ะ
เขาหนักอ่ะเขาหนักน็อตมาเก็บเองเลยเดี๋ยวขอสร้างประตู
อ่าไม่ไม่ป๊อปหยิบป๊อปค่อยๆถือมาได้ไหมอ่ะ
เออแป๊บนึง เอาสักครู่
ทำไมแม่งค่อยๆเข้าหาฝั่งวะ หน่านี้
อีชินเดรุ
เราโดนอะไรไอ้พวกปิงเว้ย
เดี๋ยว
ออฟมาช่วยหน่อยดิปิงแม่งดัน
ฟังไป ก็มีสลาวมาน็อต
ป๊อปมาช่วยหน่อยดิเราโดนปิงดัน
แป๊บนึง
เดี๋ยวไป
And I've been running far away.
แม่งดัน ขึ้น
Would I been no someday? Nobody knows.
โอเค
Nobody knows. He was stronger than me.
ดันแม่งเลยปิงเว้ย
มานอตมา
มันไม่ใช่ปลิงธรรมดา มันคือปิงเวน
มันลอยเรือมันลอยได้วะเฮ้ยน็อต บิงก็ไม่บอกวะ น็อตเอาเอาเรือมาใกล้ๆหน่อยเอาขึ้น
เดินหน้าเต็มกำลัง เดินหน้า full speed เอาของไปใส่แล้วเดินทางกลับแล้วนะ
Wait a minute.
เฮ้ยเพิ่งกลับเดี๋ยวสร้างฐานก่อน
No, no.
สถานที่ไหนอะ
น็อตมาเทียบท่าใกล้ๆตรงนี้หน่อยดิ จะกลับทำไม
สถานสร้างฐานที่ไหนอะ
เอ่อไปอีกเกาะหนึ่งอ่ะเกาะใกล้ๆของ หนาไปข้างหน้า
No.
โอเค
No.
เนี่ยเรือวางเรือไว้ตรงนี้อ่ะน็อต
No.
วางเรือไว้ตรงนี้แหละ
Yay!
ลมแม่งโคตรแรงเลย เดี๋ยวหักใบเรือ
น็อตหมุนใบเรืองั้นยังไงวะ
ฮะ มันหมุนให้เองนะ
หมุนใบเรือ อ๋อเวลาเอาขึ้นมันจะหมุนเองเหรอ
อืม
อ๋อเพิ่งรู้ โอเคเขาขอลงนะ ชึบ นั่นน่ะไป ไปตรงเกาะข้างหน้า
โอเค
โอ้ยโหไอตัว
มันตัวอะไรวะนะขยับได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอพึ่งมาน็อต
<laughs> ไม่นะ ไม่เราไม่อยู่ละโทษทีป๊อป
โอ้โหน็อตตายเลย
มันไม่ใช่แค่ผึ้งไง เพราะว่ามันมีเอ่อ มันมีเราจะบอกว่ายังไงดี เอ่อมันมีปลิงแล้วใช่ไหมแล้วมันก็มีควายตัวใหญ่ๆหน่อยมาที่ฐานตรงบริเวณนั้นละ ฉะนั้นเราเข้าไปช่วยไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องกลับไปสร้างบ้านที่บึก แต่ไม่เป็นไรป๊อป เดี๋ยวป๊อปค่อยกลับมาเอาของตัวเอง เราสัญญา
จริงๆน็อตน็อตไปเอาน็อตทำไปทำประตูวาร์ปเร็วน็อต ได้น็อต
ไม่ได้
ขึ้นเรือไปแล้ว
มันมีกระทิงมาอยู่บริเวณนั้น แล้วกอบลินแม่งก็ spawn มาแล้ว
ตายอยู่ข้างบนข้างบนตึกอ่ะ
มันคือป๊อปอยากให้เราอัปเดตสถานการณ์ปะ
อ่า
ก็คือตอนนี้นะนอกจากจะมีเพื่อนป๊อปแล้วนะซึ่งก็เป็นกอบลินนะแม่งมีไอ้ตัวควายที่มันอยู่บริเวณเมื่อกี้เนี่ยแม่งเข้ามากินหญ้าบริเวณนี้ด้วย แล้วนอกจากไอ้นี่แล้วนะกอบลินแม่งก็เห็นเราด้วยฉะนั้นเราไม่ควรที่อยู่ที่เดิม
อืม
ว่ายแม่งว่ายน้ำมาหาเรา
งั้น
แม่งว่ายน้ำมาหา แม่งว่ายน้ำมาหาพร้อมกับปิง ไม่เอาอะเดี๋ยวเราขับกลับบ้านไปเลย
ไปมากลับบ้าน มาแล้วเนาะ จริงๆเขาว่าที่เราสู้อยู่เนี่ยมันยากกว่าไอ้บอสที่เราจะไปสู้ให้อีกนะ
ไม่มันเป็น level up ของบอสที่เราไปสู้ไง เดี๋ยวเราขับกลับบ้านไปเลย
อ๋อ แต่เราข้าม ข้ามระดับ tier มาเลยใช่ไหม
ขับกลับบ้านแป๊บ
น็อตก็ไม่บอก แล้วตรงนั้นเป็น เป็นทรายเหรอวะ หรือว่าเป็นอะไร
เป็น meadow เป็นเขตเมโด
เป็นเมโดธรรมดา ของสวอมอะนะ
ไม่ไม่มันเป็นเขตเมโดอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะน็อตน็อต
อ๋อไม่ไม่ใช่มันเขตใหม่ อะไร
อ๋อ
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไอตัวนั้นตัดแรง
โอ้เหลือเลือด <laughs> เหลือแปดเลยน็อตก็ว่าตัวโดนตัว
ลองลบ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 ให้ได้ไม
ยิงยากยาก่ น็อต
กูไม่เอากูเกลียดยุง
กัดอีกแล้วอะ ทำไมมันสว่างยังไง
นะก็เราออกจากเขตป่า เราออกจากเขตบึง
นี่ไอ้นี้เขียนอะไรวะเนี่ย
ฆ่ามัน ป๊อปเอาโลขึ้นมา
เออน็อต ไม่มี ไม่ได้คราฟไว้เลย ยิงได้ไหมวะ
เอาโลขึ้นมาป๊อปเอาโลขึ้นมา
ยากมากเลยอะ
เดี๋ยวตาย
ยิงไงดี
ต้องเอาโล
เฮ้ยเฮ้ย
ถอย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 
มันตีสี่สิบเลยอะน็อต
ใช่ไง
ใส่กรอบเนี่ย
มันน่ากลัวไหม
ยิงไงดีอะน็อตให้มันมาใกล้ๆก็นั่นแหละโอ้เนี่ยเรียบร้อยเอาหัวน็อต
อุ้ยขนาด
ไหนเป็นไงบ้าง
เก็บดีครับ เอาอะไรเร็วตามเรามา
อ๋อได้สูตรไอ้ตัวมัน
เราต้องข้ามไปอีกด้านหนึ่งเพื่อที่ไปสู้บอส
ชื่ออะไรวะ
เร็วเปิดเกือบหมดแล้ว
เดอร์น็อต
เนี่ยเขตเนี้ยจะเจอกอบลิน
ไอ้น็อตมันบินมาน็อตน็อต
เวรกรรม <laughs> โอ้
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวโอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวพวกนั้นไม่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 โอ้หนีเลยครับ หนีหนีหนี โอ้ไม่แมงบินแมงบิน ข้ามมาได้แล้ว
お前はもう死んでいる。何？
ไม่ไม่อ่า ตาย
จริงเหรอ เฮียละ
มันเจอกอบลินพอดียังไงก็ไม่รอด
มันมันต้องมันต้องมีคนหนึ่งล่อด้วยแล้วพอมันหยุดแล้วให้คนหนึ่งยิงน่าจะดี
ใช่ไหมเอออย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งข้ามน้ำไป
อ่ะ
แม่ง
เออ
ของกูหายหมดเลย
ฆ่ามันก่อน
<laughs> เฮ้อจมจมน้ำจมน้ำ จมน้ำกินสิครับรออะไรเร็วเร็วหิวหิวใส่ชุด
กำลังไปอยู่รอแป๊บนึง
เออ โอเคเดี๋ยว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 บริเวณด้านหลังกันเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ แต่เราสนใจฐานกอบลินมากเลยว่ะ ขออนุญาตนะ
กอบลินมันตัวคล้ายๆไอ้
มันคือ
คนแคะไหม
มันคือญาติพี่น้องของเอลที่แถวแถวบ้านเราอ่ะแต่แค่ตีแรงกว่าเดิม
อ่า
ตีแรงกว่าเดิมมากๆเลย
ไอ้เอลที่หมายถึงไอ้คนแคะใช่ไหมไอ้ที่มันเอลฟ์ร็อกอ่ะ
เกวดอฟอ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอจัดการตัวหนึ่งก่อน โอเคเสียงแม่งคล้ายๆกอบลินเลย
ตัวคล้ายๆ ตัวคล้าย
ไหนดูหน่อยดี drop อะไรบ้างเยโดเราว่าแล้วจริงๆด้วยป๊อปเราได้แร่ชนิดใหม่แล้ว
ๆเอาเราขุดได้ไงวะ
ได้จากการล่ากอบลิน
อะไร silver เหรอ
ใช่เออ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 แม่งเดินมาวะแม่ง
กอบลินมันตีติดพิษไหม
มันตีเราเกือบตายเอาง่ายๆอะแรงขนาดไหนต้องใช้ธนูอะ
กูกู
อุ
คิด้ คิดใหม่
ยแม่งปาธนูแม่งปาหน้าไม้ โคตรตกใจเลย เหรียญจ้าแม่งให้เหรียญแล้วก็ให้สครับ แต่มันก็น่าจะทั้งหมดแล้วนะตรงบริเวณนี้ใช่ไหม ไม่รู้อะ รอดูกัน
เตรียมตัวใส่ชุดก่อนแล้ว
ไม่เป็นอะไร ในบริเวณนี้มีกอบลินเพิ่มไหมไม่มีโอเค
นอนเขาได้ที่
รออยู่
อะไรวะแหลมๆของตัวต่อมา
เราได้เต็มเลยเนี่ย
ไหนผ่านกอบลินของน็อตอะ
เนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นมี
ตีหมดแล้ว ป๊อปป๊อปมาหยิบหัวตัวต่อดิทำไมเราได้ยินเสียงหัวเราะวะ มันมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวนะป๊อปถ้าป๊อปสนใจเนี่ยตรงเนี้ยเป็น plain นี่ไงแม่งมีกอบลินอีกตัวหนึ่งถอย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 
แต่วะ เอาเหี้ยเออมันมาแล้ว มันกลัวไฟไหม
มันไม่กลัว มันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ
อุ้ย
เพราะมันคือกอบลิน
โอ้โดน ไปเขาจะ
อยากรู้ไหมว่ามันตีแรงขนาดไหนป๊อปลองไปตีดิ
จะสู้ โอ้ยมันอึดด้วยว่ะมันอึดมาก
ถอยดิ <laughs> สุดแม่งมาหาใครวะ กัน
ใช้ค้อนดีกว่า
โอ้ยเราบอกแล้ว
แรงจัง
บอกแล้วไม่ระวัง เออเออนั่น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 ไอ้พวกเวร
ตีไกล
อย่าทะลึ่งบ๊อบ
ไปแล้วเว้ย อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว้
อุ ยอุ้ย บ๊อบ
เอาไม่โดนอีก
บ๊อบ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 ถอย
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล
นอนนอน้
ว
ทำประตูวาร์ปให้หน่อยเก็บเก็บของในเก็บของในกระเป๋าหน่อย ทำประตูวาร์ปตรงนี้เลย
กูว่าแล้วทำประตูวัดตรงนี้เลยเหรอ
เออตรงนี้เลยเพราะเขาเอา
โอ้กูว่าแล้ว
หยิบของเข้ามาเลยหยิบของเข้ามา
โอเค โอเคประตูวัด
มันต้องใช้ไม้
มันต้องใช้ไม้อ่ะ
หยิบไม้ ไม้กับเอออะไรวะ Serving Core แล้วก็ อะไรกันวะตาตาตาของฟ้าฟ้าแต่เอามาครับเลย
โอเค
ครับ workbench ด้วย เสร็จยัง ตั้งชื่อตั้งชื่อด้วยนะตั้งชื่อบ้านกลางอ่ะ
J Dwarf Eye เรามีเหรอ เรามี
อยู่ในในกระเป๋าเขาอ่ะ เก็บจากกระเป๋าเขาดิ
โอเค ให้ตั้งชื่อว่าอะไร
บ้านกลาง
บ้านกลางเว้นวรรค
โอ้เร็วมากเลยทำไมเร็วจัง มาแล้ว
เราเรียนรู้ ผู้ฝึกฝน เพื่อมวลชนเพื่อสังคมอุดมธรรม เราท่าน วันหมุนเวียนเปลี่ยนผัน โอเค สร้างไว้เผื่อ ตั้งบริเวณนี้ไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้สร้างเป็นฐานแล้วก่อนไหม เพราะเราประตูวาร์ปไปขึ้นแมงบนดีกว่า
ก็ขอ อนุญาต ปัญหาก็คือเราอัดไว้หมดเลยตอนที่ป๊อปแม่งโดนโจมตีอะ
โอ้อันนี้อาจอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืมภาพสวยมากเลย เดี๋ยวกลับมาแบบ An item prevent you from teleport โอ้ยเวรกรรมต้องเอาเรือมาอีกละ
ได้ได้ อ๋อน็อตเอาเอาเหล็กมาดิมาอย่าฝ่ายกันเข้ามา
นี่อะไรเนี่ย อุ๊ย ป๊อป เพื่อนป๊อป
silver ใช่ไหม
เอาไป
เป็น silver
ไม่ใช่ silver เดี๋ยวต้องหยิบอันนี้กลับไปอ่ะ
อะไรวะ black metal เหรอ
Black Metal เป็นแร่ที่สามารถใช้เอาไปทำโล่ที่หนาที่สุดในเกมได้ตอนนี้ หนาที่สุดมั้งนะ เท่าที่เราจำได้
เป็นโล่เหรอ
อืม เอาไปเก็บไว้ที่ chest ตรงบ้านเราก่อน เดี๋ยวเราค่อย
หนา หนากว่า silver อีกเหรอ
เออ
เหรอ
เราค่อยเอากลับ โอเค
เอาน็อตเอา chest ไว้ไหน
นะ เราทิ้งไปแล้ว เราทุบทิ้งไปแล้ว
วางวางไว้ตรงนี้แหละเราทำตรงนี้เป็นฐานเราดีกว่าเอาไหม
เอางั้นค้าใหม่เลย
อาจจะกว่าเราจะล่องเรือขี้เกียจว่ะเอามาเรามาเผาที่นี่เลยดีไหม
ที
เออเราไปเอา Severing Core ที่บ้านแล้วก็เอามาทำเตาหลอมตรงนี้เลย
อะไรวะไม่รู้เลย Friendly Fire Enable ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง นี่เราไปได้ระเบิดมาป๊อปมันเป็นระเบิดที่ดีมากเลย
ไหนไปโยนไปดิ
เดี๋ยวต้อง
เราเก็บไว้แถวๆนี้ก่อนเนี่ย เขาสร้างกล่อง
อุ๊ยฝนตกว่ะ <laughs> ติดบั๊ก ทำไมมันติดบั๊กจังวะ เป็นไรเนี่ย อุ้ยทำไมมันติดบั๊ก อุ้ยแม่งเป็นฟ้าฝนแห่งความบั๊ก นี่มันอะไรกันอ๋อท้องฟ้านี่มันอะไรกัน
ไอ้ป่าเพนี่มันมีแบบต้นไม้ปกติไหม
มันคือมันจะมีเอ่อมันจะมี
มีแต่ต้นไม้ขาว
black metal ให้เราสามารถหาได้
ๆสรุปสรุปเรา craft silver ยังไงอะ
silver เราต้องไปหาที่เทือกหิมะ
silver silver เหรอ silver ไม่ใช่แบบต้องมา craft อะไรด้วย
ใช่ เราต้องไปหาบริเวณหิมาลัย
มันต้องใช้อะไร craft อะ
ฮะ
ในการ craft silver
ไม่ก็หาแร่อะมันก็จบละแต่ต้องไปหิมะไงมันเลยยาก
ใช้อะไรบ้าง มันเป็นแร่ silver เหรอ
มันต้องไปบริเวณหิมะไง
มันเป็นแร่ silver เลยใช่ไหม
มันเลยยาก ใช่
ไม่ใช่หลอดมาอ๋อ
อืม
อ่ะน็อตมามาทำ comfort อย่างนี้มา
ป๊อปเกือบตายแล้ว
ยังไม่ตาย มานั่ง
เราอยากรู้ว่าป๊อปโดน damage ไหมเนี่ยเวลาเราเตะ
ไม่
มันฝนตก
ต้องมาทำ
อ๋อ
โยนเข้าไป เอ้าอีกแล้วอ่ะ
ฝนมันตก
มันทำไม
มันต้องหารั้ว
วะ มันต้องเป็นรูฟเหรอ
อืม ต้องทำรั้ว เล่นไม่เป็น
ทำก็ทำ อะไร โอ้ยโอ้ย
เห็นว่าติดเลย
อ่ะ อ่ะเล่นไม่เป็น
<laughs> เห็นมาเล่นไม่เป็น เดี๋ยว
อ่าเอ๊ะเล่นไม่
มี นั่นดิทำไมวะ
ทำเลย
เดี๋ยวนะ เรามีวิธีแล้ว
กลับมาทำไมอะน็อตเอ้า
อ๋อ มันโดนน้ำหรือเปล่า อืมขอหาไม้เพิ่มนิดนึง
มันเป็นไม้ไม้ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนมันเป็น
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อพังพังของอยู่
お前はもう死んでいる。何？
ไม่ไม่ไม่นั่นเสียงอะไรอ่ะ
ไอ้แล้วก๊อบลิน
<laughs> กูว่าแล้วแม่งเนี่ยเหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ เอ่มสร้างบ้านไว้ตรง spawn goblin นะครับ เหตุผลเพราะว่ามันตีแรงหนึ่งเหตุผลที่สองก็คือ เรา outrun goblin ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวตายได้เลย
อะไรเอารันคืออะไร
outrun ก็คือ outrun ก็คือพยายามจะเดินหนีแม่งเดินตาม
เออมันมันวิ่งเร็วด้วยนะ
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับ ว่าทำไมคุณไม่สร้างฐานไว้ใกล้ๆกับบ้านกอบลิน นี่นะครับคุณสามารถเห็นเหตุผลได้อย่างชัดเจนเลยครับ
เออมันก็ไม่เห็นมี
จากการกระทำของป๊อป ซึ่งเป็นการกระทำที่ heroic มากป๊อปแม่งเปิดมาตรงศาลกอบลิน
เฮ้ยเอ้ามันยังอยู่เลย <laughs> เกือบเกือบเดจาวูได้คิด
เดจาวู
อ้าวมันยังขึ้นมามันมันขึ้นตามอันนี้น็อตอัดไปอยู่ปะอ้าวอ้าวตัวน็อตสองตัวเลยหายไปไหนวะน็อต
อัดไว้ ฮะเดินหนีสิครับจะรออะไร
เดี๋ยวกลับไปตั้งตั้งสติก่อน ที่ฐาน โคตรแรง แต่มันไม่เห็นมีจุดเกิดอะไรของมันเลยนะน็อต
ไอ้ตรงฐานที่เราอยู่นั่นนะจุดเกิดมัน
มัน มันมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากหินโง่นั่นเหรอ
มันเกิดจาก Hobgoblin ไม่ใช่ละ